ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจฉิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันทะเลนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาปิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจฉิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูก20 คน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ คนเป็นโสดาบันยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระ ฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักขุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆ ไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักแต่ละมันลั่นมันลั่นคือจำม่ำดีใส่มากอกดึกอีกเคิก เมื่อจากซิกบลาจอก เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังไงวือๆอยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนคดจุงง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกันเอาจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป 25% โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป 25% นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป 50% ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง 75% ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย 100% ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ออกข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่9ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่9ทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลย10กว่าสูตร11สูตรเห็นจะได้หรือ9สูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเบ้อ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 บริผันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหาย พอเขามาห่อแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่9ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่43ข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ เอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจทิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันทะเลนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาปิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจทิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมัญญังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูก20 คน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ คนเป็นโสดาบันนี่ยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง พอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระ ฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตันเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักกุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆ ไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักเทลามันลั่นมันลั่นคือจำมั่มได้ใส่มากอกดึกอีกเคิก เมื่อจากซิกบลาจอก เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังไงวืออยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนขดจุง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เอาจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป 25% โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป 25% นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป 50% ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง 75% ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย 100% ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังคมาคมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ขอข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่9ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่9ทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลย10กว่าสูตร11สูตรเห็นจะได้หรือ9สูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเบ้อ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 บริผันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหาย พอเขามาห่อแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่9ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่43ข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ เอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันทะเลนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาวิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจชิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมัญญังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูก20 คน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ คนเป็นโสดาบันนี่ยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆ หยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระ ฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักกุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆ ไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบันเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักเทลามันลั่นมันลั่นคือจำมั่มดีใส่มากอกดึกอีกคึก ว่าจากซิกบลาจอ เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังไหนบืออยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนขดจุงง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เอาจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคลายลง หมดไป 25% โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป 25% นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป 50% ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง 75% ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย 100% ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังคมาคมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ขอข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่9ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่9ทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลย10กว่าสูตร11สูตรเห็นจะได้หรือ9สูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปลุกปลุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเบ้อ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 บริผันมาสาปัจจุบันเด้ เห็นยังพอบางคนหาย พอเขามาหอดแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่9ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่43ข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ